The Voice Presented by True Move H 4G Plus สนับสนุนโดย
โอ้โห ผู้คนต่างบอกกับฉัน ก็บอกว่ามันนานแล้ว ที่เธอได้จากลาฉันควรจะรับมันรับความเป็นจริงสักทีเพราะมันผ่านมันเนิ่นนานจนป่านนี้ กี่คนที่เขาคอยเตือน มันอาจจะดูนานแล้วและใครๆก็บอกอย่างนั้น อยากปล่อยวางจากเธอสักครั้งรอให้ภาพเธอลบเลือนหายไปสักทีฉันเฝ้ารอ จนวันนี้แต่วันเวลา รักษาไม่เคยจะหายไม่นานพอให้ลืมเสียทีไม่เคยรู้สึกเลยว่านานจำทุกเสี้ยวนาทีและเหมือนว่าเธอเพิ่งไปเมื่อวาน ไม่เคยนานจนพอให้ลืมไม่เคยรู้สึกเลยว่าจางหายความเจ็บในใจ ยังคงมันเหมือนเพิ่งเกิด เมื่อวาน yeah. ไม่นานพอให้ลืมเสียที ไม่เคยรู้สึกเลยว่านานจำทุกเสี้ยวนาทีและเหมือนว่าเธอเพิ่งไปเมื่อวานไม่เคยนานจนพอให้ลืมไม่เคยรู้สึกเลยว่าจางหายความเจ็บในใจ ยังคงมันเหมือนเพิ่งเกิดเมื่อวาน No ความเจ็บในใจ ยังคงมันเหมือนเพิ่งเกิด เมื่อวาน มา
Tell me what you really like. Baby, I can take my time. We don't ever have to fight. Just take it step by step.
I can see it in your eyes. Mr. Never tell me lies. You just got to let me try to give you what you want.
You've been scared of love and what it did to you. You don't have to run. I know what you've been through. Just a simple touch and it can set you free. We don't have to rush when you're alone with me. I feel it coming.
I feel it coming.
I feel it coming, baby.
I feel it coming,
I feel it coming.
I feel it coming.
I feel it coming, baby.
I feel it
coming.
I feel it coming.
I feel it coming, baby.
I feel it coming,
I feel it coming.
I feel it coming.
I feel it coming, baby. You've been scared of love and what it did to you. You don't have to run. I know what you've been through. Just a simple touch and can set you free. We don't have to rush when you're alone with me. I feel it coming. I feel it coming, babe. I feel it coming. I feel it coming, babe. I feel it coming. I feel it coming. I feel it coming, babe.
คุณต้นและคุณเก่งข้าวฟ่างนะคะ จากทีมโค้ชดาค่ะ เป็นโชว์ที่เท่และก็น่าดูทั้งคู่เลยนะคะ
ใช่แล้วครับ โค้ชสิงโตครับ เป็นไงครับ
โอ้โหไพเราะมากนะครับ ต้นนี่ก็เป็นคนที่เสียงมีเสน่ห์ซึ่งเมื่อกี้ผมฟังดูแล้วมันไพเราะหมดเลยนะมันไม่ได้มีตรงไหนไม่ดีเลยแต่รู้สึกคุณต้นอาจจะตื่นเต้นหรืออะไรก็ไม่รู้นะครับแต่เท่าที่ฟังมาเมื่อกี้คือร้องได้ดีมากครับผมแล้วก็ คุณเก่งกับคุณข้าวฟ่างนะครับโอ้โหนี่แบบว่า เดือดมากนะครับคือเรื่องเสียงนี่ไม่ต้องพูดถึงนะแต่เรื่องจังหวะนี่คือคุณจับจังหวะกันได้แล้วคุณก็โยกพอคุณโยกเสร็จปุ๊บเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกเราอยากจะเต้นไปด้วย แล้วดูคุณแบบเข้ากันดีมากเป็นปี่เป็นขลุ่ยแล้วมันทำให้คนอื่นอยากสนุกด้วยนะครับก็ทำได้ดีมากทั้งสองทีมเลยครับผม
ขอบคุณครับโค้ชสิงโตครับ
ขอเจ้าของทีมล่ะคะเป็นยังไงบ้างคะ
มีความสุขค่ะ มีความสุขเพราะว่าดาก็รู้ว่าลูกทีมมีความสุข วันนี้เนี่ยการอยู่บนเวทีใหญ่แล้วการที่จะเดินเข้าไปสู่รอบ final อะสมาธิมันเป็นเรื่องสำคัญมาก เราจะต้อง โฮเวทีให้อยู่อะต้องเอาอยู่หมดเลยอะ วันนี้ ต้นทำดีที่สุดแล้ว เก่งข้าวฟ่าง มีแผลกันคนละนิดๆนะต้นเองก็มีแผลเล็กน้อยคู่ของเก่งกับข้าวฟ่างก็มีแผลออกมาให้ได้ยินบ้างเหมือนกันแต่ด้วยความสุขที่มันออกมาทางร่างกาย body language สีหน้า ทำให้พี่ดา ต้องขอเลือกเก่งกับข้าวฟ่างเป็นตัวแทนของพี่ดาเข้าไปค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับคุณเก่งและคุณข้าวฟ่างด้วยนะคะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปกับทีมโค้ชดาค่ะ
ต้นครับ มีอะไรจะคุยกับโค้ชดาไหมครับ
ก็คือ จริงๆวันนี้ผม รู้สึกดีมากนะครับที่ ได้มายืนถึงรอบ Knock Out นะครับ คือโอกาส จะเป็นของผมไม่ได้ถ้าพี่ดาไม่หันมาวันนั้นนะครับ ผมรู้สึก ดีใจนะครับที่ พี่เก่งและพี่ข้าวฟ่างเข้ารอบครับก็คือ สองคนนี้คือทีมเดียวกันครับผมก็จะเชียร์ครับ เพราะว่าเราคือทีมเดียวกันครับผม
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณต้นค่ะวันนี้ทำได้ดีมากๆค่ะ
เฮ้ยดีสุดแล้วดีสุดแล้ว ฝึกต่อนะฝึกต่อนะ
คนในทีมเราแบบว่าสนิทกันจริงๆสนิทกันมากอะพี่แบบ จนแบบว่าไม่รู้สึกว่าไม่อยากให้ใครแบบตกรอบเลยพี่แบบเราอยากจะอยู่กัน
แต่คือมัน
แต่มันก็เป็นไปไม่ได้
เป็นไปไม่ได้ไง
ของรายการค่ะแล้วก็แบบการตัดสินของโค้ชมันก็ถือว่าเป็นแบบที่สิ้นสุดแล้วค่ะ
เป็นไงกันบ้างคะลูกทีมของดาไม่ธรรมดาเลยใช่ไหมถ้าเชียร์ถ้าชอบลูกทีมของดานะคะอย่าลืมกด subscribe กับ The Voice Thailand ค่ะ